สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามา DIY นะครับตัวช่วยจับองศานะครับลับมีดนะครับจากท่อ pvc นะครับ อ่ามีดของเรานะครับถ้าเกิดว่า เราทำการลับมีดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ลับแบบไม่ได้องศานะครับมีดก็จะไม่คมนะครับผมถ้าคนที่ไม่มีความชำนาญนะครับในการลับนะครับถ้าไม่มีตัวช่วยจับองศานะครับก็จะลับมีดไม่คมเลยนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักนะครับที่หลายๆคนนะครับลับมีดนะครับไม่เคยคมเลยนะครับเพราะว่าเราจับองศานะครับในการลับมีดนะครับ ไม่ได้นะครับไม่คมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะทำตัวช่วยนะครับจับองศานะครับในการลับมีดนะครับจากท่อ pvc นะครับ อ่าขนาดสี่หุ่นนะครับผม อ่าตัวนี้เราก็ตัดมาตามขนาดอ่าของมีดนะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วก็จะทำการผ่านะครับท่อ pvc นะครับ นี่นะครับก็จะทำการผ่าเลย นี่นะครับก็จะปาดท่อนะครับในลักษณะนี้ และจะทำการปาดนะครับเฉียงตัวนี้ ปาดเฉียงนะครับทั้งสองด้านนะครับสลับกัน นี่นะครับปาดเรียบร้อยนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับ อ่าและทีนี้นะครับเราจะ เราจะทำการบีบท่อนะครับให้มัน อ่าเข้ามานะครับแนบชิดสนิทกันนะครับ บีบไปเลย ก็นี่นะครับหลังจากที่เราอ่าบีบ ท่อเข้านะครับก็จะ ให้มันแนบสนิทแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะนำมีดนะครับเข้ามานะครับ นี่ มันจะได้บีบตัวมีดนะครับให้แน่นนะครับไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมทดลองอ่ามีดนะครับว่ามันไม่คมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดมันทื่อจริงๆนะครับ ไม่คมนะครับ ดูตัดกระดาษนะครับ ไม่ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำการใช้ตัวช่วยนะครับ ลับมีดนะครับทำการ อ่า ลับมีดเลย ก็จะใช้หินลับมีดนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ ของเรานะครับ ธรรมดานะครับ อ่า ทีนี้นะครับก็ เห็นไหมครับ อ่า ท่อ pvc ตัวนี้นะครับ จะทำการ ช่วยนะครับ จับองศานะครับ องศามีดตัวบางนี้ก็จะอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ นี่นะครับ เราก็รับได้แบบสบายเลย เราไม่ต้องไปคอยพะวงนะครับว่า อ่า จะต้องได้องศานะครับ ทีนี้เรามีตัวช่วยแล้ว เราก็จับแล้วก็รับไปเลยนะครับ แบบง่ายๆเลย นี่นะครับ หลังจากที่เรารับเรียบร้อยนะครับ ลองตัดกระดาษนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ไม่เข้านะครับ เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ คมมากครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่า มีดแบบนี้เราก็สามารถเอาเข้าไปรับได้นะครับ เหมือนกัน นี่ นี่นะครับ สามารถรับได้เหมือนกันเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มาทำการ ดี ไอ วาย นะครับ อ่า ตัวช่วยจับองศานะครับ ในการลับมีดนะครับ ให้ อ่า มีดเราคมง่ายๆนะครับ คนลับไม่เป็นนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ก็สามารถลับมีดให้คมได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ไปทดลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ทำยากนะครับ แค่มีท่อ pvc นะครับ แล้วก็ปาดแค่นี้เอง ก็มีตัวช่วยจับองศาลับมีดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพ่อบ้านยุคใหม่ต่อไปนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ